เอาไฮเยอร์ ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่ครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด Survival Let's Play นะครับวันนี้เราก็อยู่กันกับคุณนิวไลนิ่งนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้เล่น Minecraft มานานแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปในช่องนี้มานานเลยวันนี้เราก็กลับมาเล่นกันแล้วนะครับก็ขอให้รับชมอย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ เออเอ้ย
ดินดินผุด
ทำไมยากเปลี่ยนเร็วอย่างโอเคนะครับผมก็หลังจากที่ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด อัปเดตมาแล้วครับเราก็ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างฉะนั้นเราก็จะมาเอาชีวิตรอดไปใน อี พี นี้จนถึง อี พี สุดท้ายถ้าพูดคำนี้หลายครั้งก็ไม่เป็นไรนะฮะ
เราจะค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
ใช่ตอนนี้ก็เป็นโลก random โผล่ที่ไหนโผล่ที่ป่า
หาที่ลูกพี่เพื่อสร้างบ้าน
<coughs> มันจะมีที่โลกให้เราไหมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าป่าที่เราอยู่นี้จะเป็นยังไง
ลองมาทางนี้ว่ะอาจจะมีที่โล่ง หมู วัว
ขอวิ่งขอเดินเช็คดีกว่าวิ่งไม่ได้เดี๋ยวหิวเร็วเกินไป
แกะ
อี อย่า เฮ้ยเดินมาสักหน่อยนี่มีมีแอ่งน้ำนิดนึงด้วย
ไปทั่ว
แต่ที่อยู่อาศัยแล้วคุณนิว
ตรงนี้ดีกว่าพี่มีมีสองป่าสองอันนี้ สองไบโอมติดกัน
เอ้ตรงนี้คุณนิวมันอยู่ตรงไหนวะ
มีไผ่ด้วยพี่ อ้าวเราพี่อยู่ไหนนะ
คุณนิวเดินไปหา jungle สินะ
ก็ไม่เชิงว่า jungle มันใกล้ jungle ด้วย
นิวไปใกล้
เจอไหมพี่ผม
บอกพิกัดคุณนิวจริง่
ผมอยู่ที ร้อยสี่สิบเจ็ดหกสิบแปดสิบสี่
ไม่ได้ติดลบใช่ไหม
ไม่ไม่ติดลบไม่ติดลบ
ไม่ค่อยอยากวิ่งตอนวันแรกเท่าไหร่วิ่งแล้วมันไม่ไหว
เดี๋ยวทางทางนี้เอาก็ทำบ้านได้
ไบโอม คุณนิวได้วิ่งผ่านไบโอมไม้ดำปะ
ไม่ได้ผ่านนะ มันมีน้ำขั้นอยู่
นี่ไงเจอคุณนิวแล้ว
ตอนนี้
อ๋ออุดมสมบูรณ์เหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวทำสะพาน แต่ว่าถ้าเรามาอย่างนี้แล้วถ้าเราตายเราต้องวิ่งกลับไปที่เดิมเลย ตอนนี้ก็
ก็ค่อยทำเตียง
เดี๋ยวตอนนี้เรามีทรัพยากรอยู่ก็คือต้นอ้อย
นี่ญาติในน้ำอ่ะ
หืม
สองตัวสามตัวนะญาติ
ถ้าไม่มีทอยเดนมันไม่เป็นไร แต่ตอนกลางคืนแต่ตอนกลางคืนนี่เป็นแน่ตอนกลางคืนเชื่อสิ
อยู่บ้านไกลริมแม่น้ำก็อย่างเงี้ยแหละเริ่มปกติ
อืมคุณนิวชอบแบบนี้นี่ เวลาตกปลานี่จะได้สบาย
ดูท่าจะไม่ได้ตกเท่าไหร่ตั้งแต่ที่มันอัพเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดมารู้สึกอะไรก็ยุ่งยากเรื่องการตกปลาไม่ค่อยได้เลย
เอาของเรื่องการตกปลาออกไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
<coughs> โอ้ไก่น่ารักจังเลยคุณดิวเห็นไก่โมเดลอนิเมะปะ
หมัดที่สามารถทุบได้ทุกอย่างที่ตอบมาได้ก็มีไม่กี่อย่าง
อย่าพูด Minecraft ไม่มีกฎฟิสิกส์เป็นของตัวเอง ทำไมทุบบล็อกแตกแล้วบล็อกไม่ยอมบล็อกไม่ drop ออกแล้วเนี่ย
ที่
ฮะ
ที่แข่งข้างหน้าเราปะไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆเนิน
ตรงไหน
ข้างหน้าเนี่ย
แล้ว
ตรงข้ามอ่ะเดี๋ยวเอาตรงนั้นอ่ะทำเป็นถ้ำแล้วขุดลงไปเป็นเมือง
เราต้องทำมันเหมือนสะพานไปก่อนอะดิ
ใช่อย่าตรงนี้ทำเป็นบ้าน
<laughs> ตัวละครผมนี่สุดยอดเลย
เสียดายทำไม
ตัวละครผมนี่ง่วงตลอดเวลา ดูหน้าก็รู้
เลือดเลือดไม่ขึ้นว่ะแย่
อ๋อ add-on add-on ไม่มีประโยชน์ add-on bug เลือดไม่ขึ้น
ต้องเรียกว่ามันมันตีกับของพี่ไอ้ต้อง
ตีได้ไงกันล่ะ
ตีกับของพี่จน
คนละอย่างกันเลย
มันก็มันมันเปลี่ยนไงเปลี่ยนรูปลักษณ์มันคือแค่ตัวพี่อะเอาเหอะรู้เลือดพี่ก็ดีแล้ว
ไม่รู้ทำไม
เวลาพี่เวลาตีพี่ก็พี่ใกล้ตายก็เลยรู้ไง
แล้วใครให้มาตี ต้องเอาต่อตัวนี้เป็นทางลงใช่ไหม ทางขุดถ้ำ
อือฮึ
<coughs> เจ้ามันจะอยู่รอดได้นานไหมเนี่ย บ้านก็ยังไม่มี บ้านไม่มีเอาไงดีอะ
ทำอยู่ทำอยู่ชั่วคราวทำแบบชั่วคราวอยู่
กระต๊อบเล็กๆ <laughs> นี่ต้องรอให้ทุกบล็อกให้แตกเรียบร้อยจริงๆใช่ไหมถึงจะแตกจริงๆ
ก็ปกติเอง
ปกติอะไรล่ะ ปกติไม่ปกติไม่ให้รอนานนี่ ปกติตุ๊บแป๊ะแป๊ะแป๊ะก็เรียบร้อยแล้ว ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงบล็อกอะไรเลยหรือคิดไปเอง
ผมไม่ได้ใส่หูฟังเลยไม่ได้เปิดเสียงเลย
เราต้องทำให้เราต้องทำพื้นที่รอบๆที่สว่างไอ้ไม่แบบแบบต้นไม้ไม่เยอะก็พออ่ะเพราะว่าถ้าแกะมันไม่เกิดนี่เราก็จะหาที่นอนลำบากแล้วก็จะซีฟลำบากมาก
อุ้ยเจ็บ
เราทำให้ตัวเองมีที่นอนก่อน แต่ค่ายมุมเอาก็ดีนะ นี่ขุดขนาดนี้แล้ว ยังไม่ได้เจออะไรเลย
อืม <laughs> ผมว่าขึ้นมาหาแกะไปทำที่นอนก่อนดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มันเสี่ยงมากในเรื่องการตอนคืน
แตกหนึ่ง
ลงไปทางไปแม่เลย เฮ้
คิดว่านี่ไม่
ยนะ
<laughs> แล้วคิดว่านี่ไม่เสี่ยงอะ
ยกไปต้องหลายอย่างจะไปพึ่งมาบอกทีละอย่างทีละอย่าง เฮ้ย เดี๋ยวมา
มีอะไร อ๋อแร่เหล็กเหรอ โอ้ยมืดมองไม่เห็น
เดี๋ยวมาพี่
อ่า
เดี๋ยวให้แม่ครับ บ้านชั่วคราวเสร็จแล้ว
<laughs> สวัสดีบอกว่าบ้านชั่วคราวจริง เจ็ดนาทีเจ็ดร้อยเมก เมกะไบต์ แต่ครับแต่ตอนนี้ฟ้าจะมืด
ผมสร้างเรือหลังคายังไม่ได้ปิดเลย
ตอนนี้ซอมบี้ก็จะพากันขึ้นมาข้างบนได้แล้ว เด็กมันตอนนี้เหล็กมันดับเป็นก้อนแล้วคุณนิว โอ้ย
ไอ้ drop อ๋อใช่ เหล็กกับทองมัน drop ไปนั้นนั่นแล้วอ่ะ
จะไปเผาแบบนี้
drop หมดไปแล้วไม่ต้องไปเผาแล้วอ่ะ
ก็ต้องเผาสิ ไม่เผาแล้วจะใช้เหล็กยังไง
ไม่ต้องเผาแล้ว
จริงดิค้าได้เลยอยู่
ล้อเล่นจะเผาอะไรปกติเลย
<laughs> จับไม่ต้องไม่ต้องเผาไอ้คาปึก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 เลย
เอ๊ะทำไมครับไม่ได้เอ๊ะเป็นไรหรือเปล่าอ๋อมันต้องเผาก่อน
เมื่อกี้โดนไอ้ monster มาตีเกือบตายเนี่ย
ที่
หึ อะไร
อยากได้ยาแมงมุม
ออกไปล่าสิ
ไม่มีอาวุธอ่ะ
ครับสิ <coughs> ถ้าบอกว่าค้าไม่เป็นนี่ด่าเลยนะ
โอ้โหพี่มองไม่เห็น
อ้าวทอดกระปักให้แล้ว ปักทอดแล้วไม่เห็นได้ไง
มันพี่ปักตรงส่วน รอบบ้านยังไม่มีเลย
ไม่ได้ปักข้างนอกบ้านซะหน่อยปักในบ้าน
ใช่แต่รอบบ้านมองไม่แทบไม่เห็นเลยพี่
ไม่ขนาดนั้นเลย
มืดนะเพราะว่าผมไม่มืดนะ
<coughs>
อันลูกอันนั้นลูกไก่อันนั้นซอมบี้
เจอถ้ำแล้วนี่ เจอถ้ำแล้วคนนิว
ทำอะไรไม่ได้พี่รอให้ต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อน
เราปรับเมาส์เร็วเกินไปหรือเปล่านะ ปกติเล่นเมาส์แค่สามสิบ ปรับหันทีมองหน้าหันขึ้นฟ้าไปเลยอะไรอย่างนี้ ฐานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขี้เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงฮะ
ไม่รู้ดิไม่มีนาฬิกา
เวลาจริงเนี่ย
อ่าสิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที
อุ้ย เพิ่งบ่ายสองเอง ทำไมไก่มันขันไวจัง
ขอตอนหน่อยดิ
ยังไม่ครับ
เอาถามมาก็ได้อย่าไปครับ
อ่ะ ว้าว ลึกนะเนี่ย หรือเปล่าวะ โอเค เจอเหล็กอีก อุโมงค์แยกเหรอ เสียงในนี้โคตรสุดยอดเลยนี่มันอะไรเนี่ยตะตะไคร่น้ำกินตะไคร่น้ำอะไรหรือลา ไม่จะลา โอเค อุ้ยเดี๋ยวจะน้องเขียวมา เป็นรูเลย น้องเขียวน้องเขียว
เป็นไรเปล่า
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน
น้องเขียว อ๋อแล้วไปว่าโดน
เจอแร่ทองแดงแล้วด้วยโอ้โหนี่มันหินย้อย แล้วก็เจอ
หินย้อยเห็นเขาบอกว่าถ้าข้างบนมีน้ำมันจะค่อยมันจะ
ซอมบี้เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้ซอมบี้ซอมบี้ไปซีใช่ปะ หรือเปล่าดูไม่ออก
สเกลตัน
โอ้ แร่ทองแดงเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวคาบของคาบของแป๊บนึง
ตาย เกือบแตก
ลงมาข้างล่างก่อนก็ได้นะ
แม่เรียกเยอะเดี๋ยวมา
ไม่นะอย่าอย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวสิ
เรียกเยอะจัง เดี๋ยวมา
<coughs> จะเจออะไรที่น่ากลัวกว่านี้อีกไหมนี่ เสียงซอมบี้ใกล้ๆ เฮ้ย ร้อนเหมือนกันนะ สามสิบเจ็ดใช้เวลาไปแล้วอ๋อสิบ ตึ๊บตึ๊บ อืมอืมอืม อุ้ย โอเคเอ่อ จะเอาที่ขุดไม้ไปขุดเหล็กทั้งนั้นนะ เรียบร้อยพังมาหนึ่ง อืมอืมอืม มีอะไรอยู่ข้างบนไหมเนี่ย แร่ที่ต้องการมีอีกไหมเอ่ย ยังไม่เจอเนาะ โอเค เจออยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ว่าจ้าไปเราแร่ทองแดงไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีค่าอะไรมากนะ เจ็บไปเจ็บไป แต่ไว้ใช้ภาษาล่อฟ้า
เสร็จแล้ว
เชื่อสิยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวก็โดนเรียกอีก
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะดิ
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างพี่
ก็
แจ้งยัง
หืม
มันแจ้งยัง
ไม่รู้สิ อยู่ใต้ดินมันได้อยู่ข้างบน
เกือบไม่รอดแล้วโดน skeleton ยิง มีเหล็กป่ะพี่จะทำโล่กัน skeleton
ไม่อยู่ กำลังจะขึ้นไป
skeleton ยิงอะดิเจ็บเจ็บเจ็บ
ปกติดีนี่ hard mode
ปรับแสงให้สุดเลยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังแล้วกัน
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมดูเพิ่มเปิดไอ้ระบบอันนี้ไว้
เออ
ผ่อนคลายดวงตา ก็ว่าเปิดแสงไว้เท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยจ้า
<coughs> ได้แร่
เปิดระบบกัน
ได้แร่แน่มาตั้งเยอะเลย
กรองแสงสีฟ้า
เฮ้ย แมงมุม แมงมุม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แมงมุม แมงมุม นี่นี่ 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 ได้มันเดียวเอง แต่นี้ที่นี่มันมี นี่มันป่าเชอรี่ น่าจะมีเชอรี่ในป่าสักหน่อยนะนะ ถ้ามีก็ดี จะได้เก็บ ไปปลูกที่บ้านถ้า
เดี๋ยวผมว่าน้ำพี่อะคือขูดเหมืองามพืชผักอะคือของผม
แต่ผม แต่ <laughs> พี่ขึ้นมาข้างบนแล้ว
รอแป๊บหนึ่งกำลังเข้าไง
ไม่เจอต้นเชอรี่แล้ว
ออกมาก็ได้เดี๋ยวผมปลูกเสริมต่อให้ที่หลัง
เยอะเลยอะ
ซอมบี้เยอะเลย
เจอแกะด้วยแหละ แต่ว่าเราต้องใช้ที่ตัดนะ เพราะว่าเราจะฆ่าไม่ได้ แกะมีน้อย
นัมเปอร์นัมเปอร์
นอน นอนเปอร์
นัมเปอร์เต็มไปหมดเลย
นอนเปอร์ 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 นอนเปอร์
น้องเป้
โอ้หิวหิวหิว ก็กินเชอรี่ก่อนแล้วกัน
กินดิพี่
เชอรี่ที่เอามากินก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวทำที่ปลูกเชอรี่ก่อนแล้วกัน
อ๋อเหลือเนี่ยยี่สิบยี่สิบสี่อันปลูกสักแปลงหนึ่งอะปลูกสักสิบแปลงไอ้สิบต้นน่าจะพอแหละ แต่ต้องรอโตนะ มาแล้วคุณนิว
ปลูกเชอรี่ไว้หลังบ้าน
ก็ได้นะไม่ได้นั่นเอง
เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่บ้านชั่วคราวเดี๋ยวเราไป
น่ะอยู่ข้างหลัง
ขยับไปพวกไม่ซ้ายกับขวาพี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวเราจะไปซ้ายไม่ขวาก็ได้อันนี้มันบ้านชั่วคราว
ได้เหล็กเยอะเลย คุณนิวไม่คราฟขวานนะ
ลืม
เจ้าเนื้อไปคราฟ what the fuck
ไอ้ที่ครับมีอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอพี่
เป็นคนใช้ของสิ้นเปลืองน่ะทันทีแล้วกัน <laughs> ชอบใช้ของสิ้นเปลือง
ทำไม ทำไมไม่วางข้างล่างไปวางกันทั้งหมด
ฮะ
วางล่างดิ
ทำไมโล่เรามันอยู่ทำไมโล่เราไปอยู่ข้างต่ำจังวะ เอ๊ะ บั๊กโล่เหรอ
ก็อยู่ปกตินะ
ทำไมมันอยู่ต่ำเนี่ยมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นโล่เลย
ผมเห็นแล้วว่าพี่
ไอ้หมายถึงในจอไม่เห็นโล่เลย
บักละมั้ง
เวลาย่อถึงจะเห็นโล่อะ เนี่ยเวลาย่อเห็นโล่กันนะ
ปกติ
แต่โล่ก็ไม่มีเราจะรู้ได้ไงว่าเราติดโล่หรือไม่ติดโล่ เมจิกเมจิก เมจิกซุปเปอร์จีเนียส จะขยายรอบนี้ให้ใหญ่ขึ้นก็ น่าใช้เวลาตัดไม้นานเอาเรื่องอยู่นั้นเนี่ย แต่นี้ต้นไม้ดำน่าจะมีแกะ อ่ะข้างหลังเราก็เป็นแอ่งน้ำเหมือนเนี้ย <laughs> นี่เราอยู่เกาะเหรอ
ไม่ก่อพี่เราอยู่ประมาณ
ไม่มาถึงเราเหมือนเราอยู่เป็นเกาะเล็กๆเนี่ยตรงกลาง
ก็คงทำนองนั้นแหละพี่
ตุดตัดถนัดขุด ตุดตัดถนัดขุด ไม่ตัดได้ไหมต้นไม้ดำเนี่ยตัดรู้สึกตัดลำบากเอ้ยฟักทอง เป็นเนื้อฟักทอง
ก็แล้วแต่พี่จะขุดไม่ขุดก็ได้ไม่ได้
เจออะไรเนี่ยหมูเหรอ ลง texture ไปแล้วแต่ละตัวอะไรก็ไม่รู้ ว้าว แถวนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ปลูกปลูกเชอรี่แต่ไม่มีน้ำ
อย่า อย่าได้พูดถึงหลักการเกมนี้ จะได้บอกแทนว่าเยี่ยมเลย
ไอ้ไม้ดำไม่ต้องตัดก็ได้ตัดไม้ปกติไม้ดำก็ปล่อยให้มันโตอย่างเงี้ยแหละไปเป็นร่ม
โล่ไม่เห็นเราไม่เห็นโล่อะ ถ้าไม่ย่อก็ไม่เห็นโล่ เพราะว่านะ ปกติเราไม่เดิน เราไม่เดินเหยียบหรอกค่าคนนี้ปลูกอีกแบบหนึ่งอะ
ไปอย่างเงี้ยแหละพี่
มัน มันเดินไหลขึ้นมาอย่างนี้เลยดิ
ก็เดินไหลไงพี่ไม่เดินไหลไปไหน
เอ้ยแจะ เจอแจะเรียบร้อย คาที่ อ่ะ คาสแลบมาทำไมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไปคาสแลบเหล็กมา
พี่
จะฆ่ามัน
<laughs>
ได้สองขนละ เรามากินหญ้า เรามากินหญ้ามันจะได้ขนเพิ่ม จะติด
ไอ้หอยหอย
ฮะ
หอย
ฮะ
หลบมา
กินหญ้าสิ กินหญ้าสิน้องแกะ ฝั่งนู้นมีแกะหรือเปล่า โอ้โห มีแต่ซอมบี้ ทำไมไม่กินหญ้า เฮ้ย หอยสอง หอยสองอันเลยเหรอ
ได้ได้สองอันเลย กี่อันนะทำไอ้หอกนั่น
ขนเกิดแล้วก็ไม่บอก
น้องปลาน้องปลา
ขาดอีกขนนึง
ปลาหมึกปลาหมึกตีสองที ไม่รู้ฆ่าปลาหมึกไปเพื่ออะไร
กินสิรีบกินหญ้าเร็ว
เอ้ยมีหมวกหมวกหนัก
กินหญ้า กินหญ้าเข้าไป
กลับมา กลับมา มา
กินหญ้าเข้าไป
มาเนี่ย มีของใช้แล้วมีหมวกใช้แล้วแต่ยังไม่มีขนแกะ
เนี่ยกำลังรอตัดรอบสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่กินเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ขนแกะยายแมงมุม
มีอยู่มีอยู่เส้นหนึ่ง
ต้องการสามเส้นนะลี
ไม่ยอมกินได้สักทีนี้ กินเร็วๆดิกินเร็วๆรีบๆกินเร็ว
บอกตีอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตาเคยตื้นแล้วตีปุ๊บเคยตื้นปั๊บ เอาอาหารกินก่อนดีกว่าจะจะไม่รอดแล้ว
เก็บของที่ทำหล่นไว้เยอะ
ทำไมพี่ไม่
ๆหืม
อ่าเปล่าไม่มีอะไร เหล็กใครเนี่ยขโมยเหล็กเลย
นี่ได้ขนแกะครบแล้ว
ขอไม้ด้วยพี่ เอามาตั้งไว้ในนี้ก่อนก็ได้พี่ชั่วคราว ตอนนี้ไม่ว่าอะไรก็เป็นอะไรชั่วคราวไปหมด แอบพี่เดี๋ยวเพิ่งเอาเหล็กมาใส่ดิ
หืม เหล็กอะไรแล้วนะไม่ใช่เหล็ก
อ่ะอ๋อไอ้ที่สายล่อฟ้าเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาใส่คอ ขอย่างของกินก่อน <laughs> เดี๋ยวทำระบบสายล่อฟ้า
เย่ได้ที่นอนแล้ว
ล่อฟ้าลงน้ำ ถ้าฟ้าผ่าลงน้ำนี่เป็นไงวะพี่
ไม่เป็นไร